รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการสานพลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สพป.สระบุรีเขตหนึ่ง วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมวิชาการสานพลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สพป.สระบุรีเขตหนึ่ง ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา รัชกาลที่ เก้า โรงเรียนอนุบาลสระบุรี จังหวัดสระบุรี จากนั้นได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้มีคุณูปการ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ชมการแสดงของนักเรียน และเยี่ยมชมการแสดงผลงาน การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่สู่สาธารณชน อันนำไปสู่ปลายทางการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างยั่งยืน ที่จัดแสดงผลงานจากการขับเคลื่อนของสถานศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก แห่ง โดยใช้พื้นที่เป็นฐานจำนวน สิบ บูธ ได้แก่ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา แปด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เก้า ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และ สิบ ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ ภายใต้การบริหารงานขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดย ดอกเตอร์วิภาสายรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง โดยในงานได้รับเกียรติจากนายกิติศักดิ์ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ดอกเตอร์ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์มงคลสิริพัฒนกุล ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ดอกเตอร์นาถวาจาวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมราชการในจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสระบุรี ซึ่งมีโอกาสได้มอบนโยบายนะครับแล้วก็พูดถึงการทำงานของกระทรวง และสิ่งที่มอบข้อห่วงใยไปถึงโรงเรียนต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบได้มอบไว้ก็หนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนนะครับทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ ภัยคุกคามจากภายนอกนะครับก็ให้โรงเรียนช่วยกันเรื่องของความปลอดภัยก็รวมถึงเรื่อง ปลอดภัยของสิ่งก่อสร้างในอาคารเรียนนะครับเรื่องอาคารเรียนเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องต้องใช้ในการ เรียนการสอนถ้ามีสิ่งใดที่ดูแล้วก่อเกิดอันตรายก็ให้ทางโรงเรียนต้องรีบแจ้งมาที่เขตพื้นที่นะครับเพื่อจะจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เรื่องการช่วยกันดูแลเรื่อง ยาเสพติดนะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดของยาเสพติดไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดที่ทั้ง บุหรี่ไฟฟ้าทั้งยาบ้าหรือหรือยาเสพติดต่างๆก็เป็นสิ่งที่ท่านดีห่วงใยกำชับให้โรงเรียนโรงเรียนช่วยสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องโภชนาการขนมของหวานที่ไม่มีประโยชน์ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ขอความร่วมมือทุกโรงเรียนว่า ถ้าในโรงเรียนมีขนมเหล่านั้นก็งดจำหน่ายนะครับส่วนเรื่องเด็กโตก็แน่นอนนะการให้วิชาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรค เอช ไอ วี ที่ตอนนี้ระบาดกันในประเทศไทยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทั้งในโรงเรียนเองหรือว่าร่วมกับชุมชนนะครับเพื่อให้ความ รณรงค์เรื่องการ ให้ความตระหนักถึงการแพร่ระบาดของโรค เอช ไอ วี แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องไข้หวัดนะครับทั้งโควิดเองหรือไข้หวัด สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B หรือสายพันธุ์ต่างๆก็ก็อยากให้โรงเรียนโรงเรียนมีมาตรการเข้มงวดคล้ายๆโควิดนะครับกลับมาคือหนึ่งก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับให้โรงเรียนนักเรียนล้างมือบ่อยๆมีอุปกรณ์เอาไว้ให้เจลล้างมือหรือสบู่ล้างมือไว้นะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่มีอาการก็ก็สมควรจะต้องสังเกตอาการหรือแยกตัวน้องๆนะครับให้สวมแมส แล้วก็ แยกตัวเพื่อไปคัดกรองกันนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ ท่านรัฐมนตรีว่าการฝากความห่วงใยแล้วก็เป็นการสั่งการนะครับให้ทุกโรงเรียนช่วยกันปฏิบัติครับผม